อันนี้วางไหน
โอ้ยแค้นจุกใจแล้วพี่น้องกินเขาดีกว่าแน่มันอิ่มหมด
โอ้ยเอาคือว่าจะแก้มือบ่มี
ไปหาแล้วบ่มี
มันบ่บุญของไฟเนาะบุญยังไง
มืออื่นมืออื่นราศี
บ่อยู่นี่ไหม
มื้อนี้พาเราเข้าไปหาโรงเหล็กเขาเจ้าอยู่
ไปหยัง
อ่ะเพื่อนบูไปใส่ครับ
เขาย่างไปนี่ไปรถเขาเดียวเปียวนั่นไม่เฮา
เพื่อนรถป่ะ
อืมใส่อยู่ใส่
ให้คุณครับ
เปียวไป เออเปียวมา กะเพรามีปะตกลงว่ามีปะบ่มีติ
แล้วก็คุณเดี๋ยวจะเหียต่อมาเลย
แก้มือ มืออื่นไปใส่บ่
แก้มือแบบใดเดี๋ยวนี้
อิหยังก็ว่าที่ซ้อมสิแซมอิหยังเนาะว่านี่เนาะ
ซ้อมก็ซ้อมแรงกูละซ้อมดำดงซ้อมสคริปต์ดิ
นี่ยังอันนี้นี่เห็นยังป่า
โอ้ยปิ่งสิ่งไปสิ
ให้ให้ซิมในจักตอน
ขาต้มไก่
โอ้
ไป
แซ่บเลยโอ้จะหาเงินก่อนแล้วค่อยสิมา
คือยังเหม็นกันไฟแต่
เอามันก็ถือควันเนาะไอ้ไหนร่มควันไหมเดี๋ยวเรากินหมอ
ควันไฟหึ่งหึ่งว่ะ
อืมเราไปยัง
ไอ้นั่นน่ะจี้ยังไงนี่
ขี้ขีดสีหนึ่ง
ไอ้แม่นมาได้ไปย่างไก่ไหมมา
โอ้ยไม่เห็นหลายเมนูแล้วครับต้มไก่เดี๋ยวสิไปต้มไก่ครับเดี๋ยวมานำเด้อพอเด้อถือศีลมานำสิไปข้างหม้อต้มไก่ครับ
อิหยัง อิหยัง เฮ็ดคอนเทนต์อิหยังบ่ตัวอะไรเนี่ยเอาไปวางใส่นั่นเนาะ
ถือไปนำ
สีเหลืองหมูบ่
หมูหมู
ไม่ใช่หรอก
มื้อนี้คือบ่ไปใส่มาใส่มื้อนี้
เอาก็ที่ไปซื้อมือหมดเนาะ
โอ
ก็เบิ่งสถานการณ์ได้ไหมล่ะ
้ สถานการณ์หยังในกระเป๋าวะ
ไผสิมาส่งบัดนี่บ่อึดดอกเงิน
อืม
มันไกลเอาไผสิมาส่งเฮาจักความนั่นแหละสร้างเว้าได้ได้
ได้อีกนะ
เอ้หมานี่
ได้อีกนะ แค่นี้
อืม
โอ้ยสั่งกินสีเอ้ยเบิ่งย่างกับเซ่แล้ว
เข้มเนี่ยไปไอ้ขี้เขาปิ้งมาใส่ยังไม่ใส่เกียร์ให้เรา
ต้มทั้งสองตัวป่ะป๋า
อ๋อบ้านนี่เข้มหมดละมันข้าวกรากได้บ้านกินก็สร้างแล้ว
เออ
เออ
โอ้ยไม่ได้นี่เอาเนี่ยมาเดี๋ยวเปิดรถ
ครัวหลังหัน
หมูหมูหมูอัน อันนั้นหมูนั่นน่ะ อันนั้นหมู
เขาไว้
พักผู้ใดดีไหม
แต่หมูมันเหม็นควันไฟดีว่ะ
เนี่ยเนี่ย
นี่วะนี่
อันนั้นหมู
อืมเจ้ามักบ่
ตามนาด
หมูหวาน
พ่อมา
มักม่วน
พ่อเจ้าเขามา
โอเค
มันมันยัง
สมุนไพร
นี่แม่เขาแม่
ใส่ใส่หมอ
เอาหนึ่งไม้เราบกปนกันกับเขา
ได้ไปไว้สั่น
แม่มันอันไม้แยกไว้เขากินน้ำเกาหมดก่อนอันนี้หนึ่งเสริม
หวานพอดีเด้
พอดี จะเหม็นควันไฟ
เออมันก็ต้นก็กินกินกินหม้อเนาะ
เออเรื่องเอารุ่น
กินมาเคี้ยวแมงดา วัดกินแมงดา
จำหรอกนะกินมันมัก
เอาเบิดนี่แหละเข้า หาว่าพื้นหัว
เออเอาเราได้ป่ะนะ เอาแล้ว
อ้าว
คิดกันแล้ว
พี่กันบางได้หอมแก้มกันอยู่หมู่บ้าน
อุ้ยว่ามันเพราะว่ามันสีขากันตัว
เมื่อเจ้าเลยมาพอเป็นหมูเลย อืม
แม่บอกแม่ ว่าเบิดเลยบ่ ว่าประกันให้เขาไปเบิดเล่นบ่
อืม
ถาม
สองใบ
เอ้า
ต้มไก่
ผู้อยากว่าได้กินเลยป่ะ
เอียกินตีน
ผมไปเนี่ยผมไป โอ้
มันอยากกินกันหมูเด้อ
แซ่บเลยบ่เนาะ
แต่วันนี้เดี๋ยวไปไปเอาเราไปไป
ของ เรากินได้
ฉันก็กินก่อน อันฉันก็กินปิ้งเนื้อฉันทีเดียว
กินรถกินรถ
เอาไอ้แม่นก็ว่ากำลังเอาไก่มาไหม
น้ำน้อยโพด
เปล่าใส่ ทำมันหลวงน้ำ
อันนั้นดิ อยู่กับบักเอก
พวกนี้ใช่ยังนี่
ไม่ทำ
คือข้าวๆอยู่
คือฝรั่งพาค่ะคุณพ่อ
ฮะ
จอมหาครับ
แม่งดานั่นตัวนี้แม่งดาขวด
หิวขักหน่อยเนาะ
เขาชอบไหม
ข้าวเช้าอ่ะ
เออ
ครับพอดีวะ
โอ้เอาละให้เรากินผู้เดียวสักกันนะ
อืมไป
เจ้าวันนี้กินข้าวเช้า
โอ้มักหมูพอดีหรือเปล่า
อืม
ฝากพอดีเลยเนาะ
เขาเห็ดต้มไก่เขาพี่
แซ่บกว่าร่างกาย
ฝีมือปามนาด
เออมันกินหอมก้นเดี๋ยวมันแต่แต่แต่มันกินข้าวก้น
ธนดลนี่สุดยอดเลยว่ะ นิสัย
โอ้ เอาเอาเอา จะไปวายน้ำเน่าแม่ล่ะ
ว้าย โอ้ มีขึ้นเสียงเสยว่ะ ปกติมาแต่ละมือบ่ขึ้นเสียงป้านนี่
กูเลย
สงสัยมือนี่บ่ได้ไปดม
บ่
เนี่ย
ให้กันก็ให้กันห้องก็แล้วว่างแรงเห็นไหม
เจ้
อืม
หายกันแล้วติล่ะ
ผู้เมียว่า ผู้ผัวว่าผู้ผู้เมียว่ามีมีมีผู้หญิงโทรมาป่ะนะ
อืม
อืม
เชื่อบางดาวด้วยนี่
หอมอยู่จ้ะมันเป็นแมงดามัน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 
ก็ได้ตัวอยู่ดอก ครับ
คนบ่ฮู้จักอยู่ซื่อเนาะ มาเด้อพี่น้องกินต้มไก่ด้วยกันครับ ไก่บ้าน โตบักใหญ่ อ่าบักพริกมา
ต้มไปมันก็หายหรอกว่าเผ็ด อืม
บ่แม่นน้ำตาลได้พอ
ตัวไรเฮ้ยน้ำ ฮะ
นั่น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 ไปญี่ปุ่น
เอาไปออกไป ฮะออกไปพุ่น ใส่บ่เลยเอาว่านี่เอาว่ามัน หยังใส่ต้มใส่บ่เลย
หยัง
อันนี้
เอาไปใส่หยังอ่ะ
เอาคลิปนี้ฝากไว้สักนิดก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ